Previously.
อ่าอันนี้เขาบอกไข่หายากที่สุดในโลกช่อแฮ
ไม่เชื่อ
อย่าพึ่งดิเฮ้ยเขาบอกว่าใหญ่เป็นร้อยแปดสิบสามเท่าของไข่ไก่เชื่อเปล่า
ไม่เชื่อ
หนูทำไมเชื่ออะไรยากอย่างนี้วะลูกแฮจองเหรอคะ เอ้ย เอ้ย เอาเพชรกลับมาให้มาลูกเอากลับมาให้มาลูก เอากลับมาให้มาลูก
มันไม่มีจริงนะ
มันไม่มีจริงเหรอขนาดว่าเห็นน่ะมันยังไม่จริงเลยเนาะ
มันไม่มีจริงเหรอลูก
ใช่มันแค่เป็นไฟอย่างเงี้ย
อ๋อมันเป็นไฟเด็กยุคนี้มันรู้เรื่องถ้าตอนนั้นก็งงตลอดเลยอะ
And so it continues.
แค่ยกอย่างนี้ได้ไหมต่อไปซ้อมแล้วให้ป้ากลับมานั่ง
เฮ้ย โอ้โอ้ชอบให้ให้กำลังซ้อมปะยกขามานี่คือขาหมูเลยนะลูก <laughs> เฮ้ยเสื้อหนาวขนสุนัขจริงเหรอ เขาเอาชาวมอยมาเขาบอกว่าวัตถุชิ้นเนี้ยช่อแฮเป็นของดั้งเดิมก็คือ อันเนี้ยตัว origi เลยนะม้าตัวนี้ของจริงนะเขาสตาฟไว้นะลูก
Please subscribe and press the bell icon.
เอาล่ะเราขึ้นมาที่ชั้นสองนะดูซิจะเจออะไรบ้างแล้วเขาก็จะไม่เฉลยว่าว่าจริงไม่จริงอย่างเงี้ยใช่ไหม คือความจริงอ่ะมันเป็นของที่เขาไปเจอมาแต่เขาจำลองมาที่นี่อีกทีหนึ่งเพราะเขามีพิพิธภัณฑ์อ่ะหลายที่มากไม่ใช่อยู่แค่ที่พัทยา นี่
ชาสคอสเซอร์ โหที่แข็งแรงมากเลูยอ่ะ
ห แข็งแรงมากเลยช่อแฮ
แค่ยกอย่างนี้ได้ไหมต่อไปซ้อมแล้วให้ป้ากลับมานั่ง
เฮ้ย โอ้โอ้ช่อแฮช่อแฮกำลังซ้อมปะยกขามานี่คือขาหมูเลยนะลูก โอ้ให้ตายเถอะนี่เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ปลามีขนนี่ไงที่เขาบอกปลา
ชายผู้มีรูปโฉมประหลาดที่สุดมีรอยสัก นี่เขาบอกมีรอยสักตั้งแต่หัวจรดอุ้งเท้า
ยอดครับ
เฮ้ยม้าใครอ่ะ
เขาบอกหนาวมากจนปลามีขนขึ้นมา
ม้าสามขา ทุกคนความพิเศษของมันคือมันมีสามขาลูก เขาบอกว่าวัตถุชิ้นเนี้ยช่อแฮเป็นของดั้งเดิมก็คือ อันเนี้ยตัว origi เลยนะม้าตัวนี้ของจริงนะเขาสตาฟไว้นะลูก แล้วถ้าเขาบอกเป็นของดั้งเดิมก็คือว่าสาขามันอยู่ที่เอ้ยไม่ใช่สาขาอื่นของพิพิธภัณฑ์ Ripley's ก็คือครับเอาข้อมือเข้าไปทำไมล่ะลูก เขาก็จะเป็นของทำเทียมอันนี้คือตัวสตาฟของจริงเลยช่อแฮ ช่อแฮม้าตัวนี้มันมีสามขาทุกคนลองดูสิประหลาดจริง
ทำไมวันนี้สามขา
ๆมันพิการค่ะลูก มันพิการตั้งแต่เกิดเลยมันมีสามขาค่ะลูกนี่ไงมันมันเคยออกข่าวอ่ะ
ตั้งแต่เกิด
เฮ้ยทำไมปลามันมีขนนะ
แม่ดูท่าดูดิ
ปลาเท้ามีขนนะทุกคน
เขาสรุปว่าเขาเอา
มันหนาวเหรอ
ไม่ใช่คือคนแคนาดาเขาเอาขนกระต่ายมาพันกับปลาเท้า
อ้าว คนแคนาดาเอาขนกระต่ายมาพันโถถ้าเราไม่อ่านเราก็เชื่อไปเฉย นี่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  เฮ้ยเสื้อหนาวขนสุนัขจริงเหรอ เขาเอาชาวมอยมา ลูกหมูแฝดสยาม yes เขาเอามาสตาฟช่อแฮ ใช่มันเป็นลูกหมูแล้วมันก็เดสมอลเล่ลูกมันเกิดมาแป๊บเดียวมันก็ตายลูก อืมมีแปดขาเหรอนับซิมีกี่ขา
สี่ขา
เออแล้วไม่บอกแปดขา สองหางสองลิ้นทวารหนักสองทวารและมีแปดขา ก้นผม ในกระเพาะวัวโอ้มีงู แล้วมีอะไรอีกไข่นกกระจอกเทศ
มาไม่ใช่งูตัวนี้มีสองตัว
งูมีสอง
แล้วหน้ามันซักสองตัวด้วย
มันมีสองหัวเลยอ่ะมีสองหัวเลยอ่ะ แล้วก็มีเป็นพวกละครหมัดเฮ้ยพูดจริง ละครหมัดคืออะไรอ่ะเหมือนละครสัตว์แต่เอาหมัดมาเล่นเหรอ โอ้ my goodness จริงอ่ะ เขาเอาหมัดอ่ะมาเล่นในอุปกรณ์พวกเนี้ยหมัดดูดเลือดอ่ะแล้วทำเป็นละครหมัดว่ะไม่ใช่ละครสัตว์นะทุกคน โอ้ยนี่ไข่นกฮัมมิงเบิร์ดเล็กที่สุดในโลกค่ะ
แค่เคยเจอไข่จิ้งจกใน บ้านเธอเสร็จแล้วเพิร์นก็ไปจับเสร็จแล้วเราก็ทำจนไข่จิ้งจกมันแตก
เหรอคะลูกซึ่งมันก็เหมือนอันนี้เลยเนาะ หรือมันไข่จิ้งจกวะช่อแฮดูคนนี้ดิ ช่อแฮ
ค่ะเขาเป็นอย่างนั้นเหรอ
นี่ อันนี้มาเคยเห็นในสารคดีเขาจะใส่อย่างนี้จริงๆช่อแฮเขาจะใส่อย่างนี้จริงๆเออมันเป็นแบบประเพณีเขาบอกว่าแบบทำให้ดูมีเสน่ห์หรืออะไรอย่างเงี้ย ชายแห่งโซ่ตรวนเหรอเขาเป็นโยคี ทรมานตัวเองด้วยกันเขาเอาโซ่หนักหกร้อยเจ็ดสิบปอนด์คล้องไว้สิบสามปีเชื่อหรือเปล่าแฮเชื่อไหม ไม่เชื่อ ลูกดิฉันไม่เชื่ออะไรง่ายๆช่อแฮเขาจะขยับไหมอะ ถ้าเขาขยับเราวิ่งเลยนะลูก คนยูนิคอร์นอะ
เขาเรียกว่าอะไรยูนิคอร์นในร่างมนุษย์
เขามียูนิคอร์นไอ้เขามีหัวไอ้มีเขาอะ
อันนี้เขายืนยันว่ามีภาพนี้มียืนยันด้วยนะถ้าให้ดูนี่มีตัวตนจริงอยู่ข้างในเห็นไหมรูปด้านหลังอะลูก
อ๋อรูปด้านหลังไง
อือฮะ
เขามีเขาจริงๆว่ะคนนี้ฮะ
อือฮะ
ป้าถ่ายมือนิ่งๆดูนิ่งๆค่อยๆ
ยูนิคอร์น
มนุษย์ประภาคารเดี๋ยวนะ มนุษย์ประภาคารคือใครช่วยแม่ไปดูดิ ก็คือ เชื่อหรือไม่มัคคุเทศก์นำทางผู้หนึ่งในเมืองจุงกิงของประเทศจีนที่รู้จักกันในชื่อว่ามนุษย์ประภาคาร ครั้งหนึ่งเคยนำทางคณะทหารผู้มีเกียรติชาวอเมริกันเดินผ่านไปตามถนนสายต่างๆในเมืองจุงกิง ด้วยแสงไฟจากเทียนไขขนาดเจ็ดนิ้ว ที่ปักเสียบไปบนศีรษะของเขาอ๋อ จากการตรวจสอบนายแพทย์เจคาเวนี่แห่งกองทัพสหรัฐพบว่าหนังศีรษะของเขาถูกเจาะและกะโหลกส่วนนี้ ส่วนชั้นนอกเป็นซึ่งเป็นแผ่นแข็งก็ถูกเจาะเป็นวงรัศมีพอเหมาะกับการยึดเทียนไข ความลึกของรอยเจาะกะโหลก หยุดที่ผิวแผ่นกะโหลกชั้นในที่ทำหน้าที่ปกคลุมเยื่อสมอง และใช้ครั่งหยด ยึดเทียนไขให้อยู่กับที่ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ชายหนักครึ่งตันวาย
เฮ้ยหนักครึ่งตันเลยเหรอหนักครึ่งตันน่ะหนักครึ่งตันนี่มันหนักมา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 ก
หนักครึ่งตันนี่หนักกี่กิโลลูกห้าร้อยกิโลกรัม
ครึ่งตันห้าร้อยกิโลนะ
ชายหนักครึ่งตันอ๋อ โรเบิร์ตเออร์คิวส์หนักตอนอายุสามเดือนอ๋อเขาป่วยเป็นโรค
โรคอ้วนใช่ไหม
ไอกรน โรคไอกรน
โรคไอกรนเหรอ
พออายุสิบเอ็ดใส่เข็มขัดยาวโอ้ย น้ำหนักตัวทั้งหมด หนึ่งพันหกสิบเก้า ปอนด์ในวันสุดท้ายของชีวิตโอ้โห หนักสุดๆไปเลยโอ้มันอะไรเนี่ยบอลสามลูกของชาลี เชื่อหรือไม่และละครสัตว์คณะหนึ่งในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ มีฉายาที่รู้จักกันดีว่าบอลสามลูกของชาลี เป็นการแสดงโดยชาลีจะ
ชลินกับชน่า
ยัด
ไม่ใช่คนนี้ชื่อชาลี
ไม่ใช่ลูก โดยชาลียัดลูกบอลสามลูกใส่ปากพร้อมทั้งผิวปากในเวลาเดียวกันด้วยเฮ้ย
เฮ้ยทำได้ไง
ผิวปากได้ไงอะแฮถ้าอมอะไรอยู่ในปากแฮผิวปากได้ไหม
เออ
อ้ามา
คนเนี้ยออกมาว่านะ คือเป็นญาติกับไอ้คนที่เอาไอ้ไอ้กลมๆใส่ปากแผ่นกลมๆอ่ะอ่ะ
อืม
ที่เอาใส่ปากได้เยอะ
อันนี้มีลูกอะไรบ้าง ลูกเทนนิส ลูกกอล์ฟ
ๆลูกเทนนิสลูกบิลเลียดลูกกอล์ฟ
ลูกกอล์ฟใช่ไหม
เตียงตะปูป๊าป๊า ตะปูชอบความบอกตะปู
อันนี้เขาทำอะไรรู้ไหมเตียงตะปู
พ่อแฮ นี่ไงโอ้โหเขาฝึกตนในการนอนบนเตียงตะปู
อ๋อ เป็นโยคี
แล้วมีคนแล้วมีคนหนึ่งเขานอนสิบแปดปีเลยโอ้โห
อ๋อนี่นานแปดปีเลยอะ
นอนได้ไงอ่ะ เด็กน้อยเฮ้ยคนนี้เป็นเด็กนะ
เด็กน้อยผู้เสียชีวิตโรคชราเออคนนี้เป็นเด็กนะ
คนนี้เป็นเด็กแต่เขาเสียชีวิตด้วยโรคชรา
เขาอายุเพียงเจ็ดปีต้องทนทุกข์ทรมานกับโรค
เจ็ดขวบ
โพเจเรียที่พบมากที่พบน้อยมากในเด็ก อ๋อตอนอายุสี่ขวบนะลูกหรือเมื่ออายุห้าขวบเสียงเขาก็เริ่มสั่นเครือผิวหนังแห้งเหมือนคนแก่อายุเก้าสิบเลยอะ และเสียชีวิตขณะกระทันหันขณะที่เขาเป็นลมเนื่องจากระบบหมุนเวียนของโลหิตสูบฉีดเลือด สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงไปไปเลี้ยงหัวใจขัดข้องใช่เนี่ยเขาจริงเขาอายุแค่ห้าขวบเองนะเนี่ยแต่เขาแก่มากเลยเห็นไหม
เจ็ดขวบหรือห้าขวบนะ
อ๋ออายุเจ็ดปีตายเสียตายตายด้วยอายุเจ็ดปีใช่ไหมหนุ่มสำอาง หุ่นโครงกระดูกคนนี้ผอมมากเลยเหรอเนี่ย
คนนี้น้ำหนักเขาไม่ยอมขึ้นเลย
เอ็ดเวิร์ดแฮกเนอร์ชายร่างผอมที่สุดในโลก หนักเพียงสี่สิบสามปอนด์ แล้วเขาล้มป่วยลงในโรคอะไรเนี่ยชิมอน ที่มีเซจำได้โอ้โห หนุ่มสำอางเนี่ยน้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นเลยแม้แต่ปอนด์เดียวเป็นเวลานานถึงหกสิบสองปี
อ่าป๊าป๊าอุ้มช่อคามหน่อยเอาคนนี้คือใครคนนี้คือใครอ่ะจอมตะกละ
อันนี้คนที่จอมตะกละที่สุดชื่อว่า จักรพรรดิอะไรวิเทริอุสอืมทรงใช้เงินเก้าสิบโอ้ใช้เงินมากมายเลยสำหรับให้กายอาหารแปดเดือนโห
อ๋อเป็นจักรพรรดิ
จริงเหรอเนี่ย
เขาเขาโอ้โหเขากินอาหารแบบ
สวยหอยนางรมหนักมาก
เป็นจักรพรรดินะเป็นจักรพรรดินะดูสิ
ตับนกแก้ว เขากินอะไรรู้ไหม
กิน lobster ด้วย
เขากินตับตับนกแก้วเขากินสมองนกยูง
ตับนกแก้ว โอ้ my goodness
ลิ้นของนกเฟลมิงเฟลมิงโก้
ตับนกแก้วสมองนกยูงลิ้นฟลามิงโกโอ
โอ้โห แล้วเครื่องเสวยทั้งหมด เครื่องเครื่อ้งเสวยทั้งหมดจะติดตั้งในภาชนะเงินแท้
อ๋อชนะเงินแท้
ขนาดสองจุดห้าล้านบาทอืม
ก็เขาเป็นจักรพรรดิอะเนาะ แล้วคนนี้ล่ะช่อแฮ นี่คนนี้เป็นคนแคระเขาสูงแค่สิบเจ็ดนิ้วป่ะป้า ช่อแฮยืนดิจริงเหรอป้าอันนี้จริงเหรออันนี้จริงเหรอคนแคระช่อแฮยืนระหว่างคนคนสูงสุดกับคนเตี้ยสุดสิลูก จริงเหรอสูงคนเนี้ย คนนี้เขาคนนี้เขาสูงที่สุดโรเบิร์ตวอโรเป็นผู้ชายที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีในโลกเลยอ่ะความสูง
แล้วเวลาเขานั่งรถเขาก็ต้องทำอย่างนี้
เออเขาจะสูงคูดิโอ้ my goodness จริงเหรอวะเนี่ยเขาสูงตั้งสองร้อยเจ็ดสิบเซนอะแต่ว่าเขามีตัวตนจริงนะช่อแฮดูดิเห็นไหมแล้วเขานั่งรถเขาคงต้องย่อแต่เนี่ยอยู่ในมีวิดีโอรูปเขาจริงๆเห็นไหม
เออรู้เขาจริง
มีจริงๆเห็นไหมสูงสองร้อยเจ็ดสิบเซนอะ เนี่ย อันเนี้ยเขาบอกว่าให้กดนะ แล้วก็มองไอ้หมุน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 ไปเรื่อยๆ มองไปสามสิบวิ แล้วก็มอง มองอย่างอื่น มองไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ แล้วก็หันไปมองคนนี้ แล้วจะเห็นเขายิ้มให้ทำไปเรื่อยๆ ม้าก็ยังไม่เห็นเขายิ้มนะ ถ้าเขายิ้มเราคงกรี๊ดว่ะ นี่ไงเขาบอกถ้าไม่ขวัญอ่อนเกินไปให้หันไปมองไอ้คนนี้ แล้วเขาจะหันมายิ้มให้ มองนี้ก่อนใช่ให้มองนี้ก่อน เห็นหรือเปล่าหนูตัวเตี้ยลูก มองกลมๆนี้ก่อนนะ เออ แล้วก็เห็นรูปภาพใหม่ๆ อ๋อ บางทีมองมองที่ มองตรงนี้พอ แล้วก็หันไปมองคนนี้ เออ แค่นั้นพอเลย ยิ้มไหม น้องช่อแฮกำลังลองอยู่ เขาหันมายิ้มให้หนูไหมหรือเราโดนหลอก เราอาจจะโดนหลอกก็ได้นะโฉยเราโดนหลอกเหรอ กรุณาอย่ามองช่องนี้ เราก็ต้องมองสิคะ เขาบอกอย่ามองช่องนี้เราทำไงดีอะเขาบอกว่าอย่ามองนะแฮเขาอยากบอกว่าอย่ามองนะ มองเลย เห็นอะไรอะ
มองช่องนี้
เห็นก้นตัวเองเปล่า
โอ้
ใช่ไหมกล้องมันอยู่ตรงนี้
ไหน
เห็นก้นตัวเองเปล่าอย่ามองช่องนี้ ดูคนเล็กนะระวังหายนี่ เฮ้ยเขาบอกถาดเรียงไข่ จริงๆไม่ใช่เลย คือมือ
มือเขาใหญ่
มือเขาใหญ่มาก นี่ให้เทียบกับมือหมาม้าอะเทียบกับมือหมาม้า เทียบกับมือช่อแฮ เทียบกับมือป๊าป๊าดิ
ว้าว
โอ้เขามือใหญ่จริงๆเขาตัวเขาจะใหญ่ขนาดไหนเนาะ เอาล่ะพวกเรา
เห็นก้นปลาด้วย
เฮ้ยพูดจริงพูดเล่นผู้ชายคนนี้มีสามขาเด็กๆ
ว้าย
จริงเหรอเขามีสามขา
เออ
นับขาเขาดีช่อแฮช่อแฮเป็นไงบ้าง เอ้ย <laughs> ขายืดยืดตลกตลก อันนี้เราขึ้นมาอยู่แบบชั้นสองตรงที่เป็นสะพานเชื่อมแล้วนะ เราจะไปอีกโซนนึงแล้วนะ นี่ถ้ามองไปวิวข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เมื่อกี้จากข้างล่างเนาะที่มีแมมมอสมีอะไรข้างล่างเนาะ
เฮ้ยซีริลจอห์นเขาพยายามกระโดดลงกระโดดร่มอ่ะลงจากลงที่เกาะสุมาตราลูกแล้วพุ่งชนต้นไม้แล้วเครื่องบินตกไงและทำไมรู้ไหมถูกแขวนบนต้นไม้เวลาสิบสองวัน
อืม เฮ้ย
แล้วทำไมรู้ไหมอยู่ด้วยชีวิตได้ไงเปล่ามีใครเอาผลไม้มาให้รู้ไหม
อย่าบอกนะว่าลิงตัวนั้น
ลิง ลิงคนเอาผลไม้ให้เขากินทุกวันลูก
เหรอ
เออเขาเลยรอดได้
เฮ้ยเขาเลยรอดไป อ๋อ ทุกอันมันมีความหมายจริงๆที่เขาแขวนที่เขาโชว์ไว้เนี่ย
นี่เจ้าความ
คือจำได้นะว่าตอนเด็กๆอ่ะที่ตอนสุดท้ายมันจะสรุปว่าทุกชิ้นที่เขียนทุกอย่างที่บอกเนี่ยเป็นเรื่องจริงหมดเลย เพียงแต่ว่าของบางอย่างมันทำเป็นโมเดลมาแล้ว
ใช่ เออ
ไอ้ตัวที่เป็นของจริงคือ
ไม่ใช่ของจริง
ของของตัวจริง ๆ เลยคือม้าตัวนั้นเว้ย
เอามาอย่างเดียวเออใช่
ม้าตัวนั้นมันเขียนเลยว่าดั้งเดิมปะ
Please subscribe and press the bell icon.